สวัสดีค่ะพี่น้อง มาออกกำลังกายมาส่องป่าเห็ดคือเก่าล่ะจ้า ถ่ายวิวทิวทัศน์ป่าให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า ป่าเห็ดเผิ้งหวาน ที่ยายภาดาเคยมาเก็บ แต่มื้อนี้เห็ดทันได้ออกจ้า มาออกกำลังกายกันเลย มาย่างออกกำลังกายมาส่องป่าเห็ด ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพเก็บวิดีโอ มาฝากเพื่อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า ป่าเห็ดตีนบ้านจ้าพี่น้อง แต่เห็ดทันได้ออก <laughs> ถ่ายป่าเห็ดส่องป่าเห็ด มาฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า ใกล้แล้วล่ะจ้า เพราะว่าฝนตกคักแล้ว เปียกคักแล้วจ้า รอแต่อบอ้าวแล้วก็เห็ดก็สิออกเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ